น้ำไหล แขนขึ้นเลยโอ้ย กินกันเลย
อ๋อเลยค่ะอันนี้เรียบร้อยค่ะ
โอ้เลยเลยเลยเอาข้าวคนแก่ไหมใส่ไหล
เดี๋ยวจะ นั่งบ้านก็ เออเออไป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 ถึงน้องระหว่างที่นั่นเลย เอาไปไปแบบ แดงหมดก็ได้
ลูกที่หันเลย
อ๋อเอาแป้งไปเลย
เออแป้ง
แป้งก็ได้
แป้งมา น้ำ
เจ้า
เรากินกับน้ำนี่แหละน้ำแดงกับ นี่เอายกเกินมาไว้เกินเจ๊กอ่ะ
เอาไปว่าจะแดงเนาะ
ให้นะครับบ้าง
เดี๋ยวไปกิน ได้หรอ มันก็เจ๊กอ่ะ มึนนะ
จะปักเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอา
เสร็จแล้วเดี๋ยวเอากล้องไปตามนี่
ไปเอานี่ก่อนเอาทรายก่อน
เหรอ
เอาเลย ไข่เนาะ
ลื่น
โอ้โหนี่จะได้
อันนี้ลื่น
พี่กำกันเนาะ
วัดวัด
ไหลเลยป้าเอานี่ เข้าเข้าแป้ง
วันนี้มาขอเลิกขอขอเด็กขอไม่มีโชคด้วยกันคือ
ต่อมาขอโชคขอโดนบันดาลขอให้ว่าเดี๋ยวถ้าว่าเข้าที่นี่ก็ขอให้ไปเข้าฝันเนาะเอาลูกดี
ก็มี
เออเดี๋ยวผมจะลูกทันทีหนึ่งเพราะวันนี้ไม่เคยเรียบเนาะขอตอนนี้เนอะ สาธุสาธุ นี่ลูกใครเรียบ ขอเอาใจสมาธิเอา น้อยคนปุ่นน้อยเดี๋ยวมันก็ถึงออก คนกี่ได้มันก็ถึงได้คนกี่น้อยเอาจี้เอาจี้เรียบเรียบ
เอาแป้งมา
หันวันนี้ก็มาหันมันใจนะ อืม มาพอซ้ำเห็น สายร้อยจริงเนาะ
โอ้
ยังน้อยพอร้อยปีเนาะ มันมันมันหันแล้วหันแล้ว
ตันไปเลย
มาแล้ว
ไปบ้านสวย
มาแล้ว
ไปถึงคุณ
วัดมาค่ะ
เห็นปะ
ไปมาเลย
เอากองพายกำเลยดิ